เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาบหามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการเกษตรศาสตร์นําไทย วันนี้รายการเกษตรศาสตร์นําไทยพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของอาหารค่ะ แต่ไม่ใช่อาหารที่เรารับประทานกันโดยทั่วไปนะคะ แต่เป็นอาหารฮาลาลหรือเป็นอาหารของชาวมุสลิมนั่นเองค่ะ อาจารย์มัณฑนาร่วมรักจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปรุงอาหารฮาลาลอย่างไรให้ถูกต้องตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม และอาจารย์ยังฝากบอกมาด้วยนะคะว่าสามารถนำมาเป็นช่องทางในการประกอบธุรกิจได้อีกแนวทางหนึ่งด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ หากจะกล่าวถึงอาหารฮาลาลแล้วล่ะก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าเป็นอาหารของชาวมุสลิม ที่ถูกสุขลักษณะปลอดภัย ปราศจากการปนเปื้อนเนื้อสัตว์ที่ไม่อนุมัติตามกฎหมายของอิสลามต่อการบริโภคนะคะ และกระบวนการผลิตก็ต้องไม่ขัดต่อบทบัญญัติของศาสนาอิสลามด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ในประเทศไทยของเรานั้น มีชาวไทยมุสลิมกว่า สิบ ล้านคนเชียวนะคะ และในจำนวนคนเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็จำเป็นต้องบริโภคอาหารฮาลาล ดังนั้นสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ในโครงการ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการประกอบอาหารฮาลาล เพื่อพัฒนาอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนขึ้นมาค่ะ โดยเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในเรื่องการทำขนมและอาหารไทยค่ะ โดยท่านอาจารย์มัณฑนาจะเป็นผู้มาบอกเล่าถึงวิธีการทำให้เราชมกันค่ะ
ค่ะเอ่อพอดีวันเอ่อโอกาสนี้นะคะอยากจะนำเสนออาหารฮาลาลอาหารฮาลาลเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยกำลังสนใจ แล้วก็เรามีทั้งประชาชนคนไทยที่นับถือทางศาสนาอิสลาม มีข้อกำหนดเพียงแต่ว่าเราไม่ทานเนื้อสัตว์ที่ประเภทพวกเนื้อหมู เราสามารถทานรับประทานปลา เนื้อไก่ เนื้อวัวเนี่ยค่ะอาหารทะเลได้ทุกชนิด เพราะฉะนั้นโครงการอันนี้เห็นว่าเป็นโครงการที่สำคัญ รัฐบาลพึงเห็นความสำคัญของคนอิสลามนะคะหรือคนที่รับประทานอาหารฮาลาลจึงจึงว่าเป็นโครงการอันนี้ก็เป็นโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาโครงการอาหารไทยเป็นอาหารสู่คนที่นับถือทางด้านอิสลามนะคะ โอกาสที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คือเป็นพวกแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานนี่เป็นอาหารไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยจริงๆ แต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเนื้อสัตว์เราสามารถใช้เนื้อสัตว์ได้หลายๆแบบ อาหารที่ทำเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการทำน้ำพริกแกง น้ำพริกแกงอาหารเนื้อสัตว์นี่เป็นถ้าเนื้อวัวกับเนื้อไก่มันก็แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อวัวเราสามารถที่จะเพิ่มลูกจันทร์ลงไปได้ ถ้าเป็นแกงเขียวหวานไก่นั้นนะคะ ก็คือจะมีหลักของเราคือต้องเป็นพวกเครื่องเทศ ก็มีลูกผักชียี่หร่านะคะ เครื่องเทศที่จะต้องใส่ก็มีรากผักชี ลูกผักชีต้องคั่วก่อน แล้วก็ยี่หร่าก็ต้องคั่วก่อน แล้วก็ใส่ผิวมะกรูด กระเทียมหัวหอม ต้องการให้สีสวย เราจะใช้ทั้งพริกขี้หนูสวน แล้วก็ใช้พริกชี้ฟ้าสีเขียวค่ะ ถ้าพริกชี้ฟ้าสีเขียวคือการแต่งสี ถ้าให้มีรสชาติของหอมของพริกแล้วก็เผ็ดก็คือใช้พริกขี้หนูมาช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรของเครื่องแกงเราจะมีนำเสนอท่านอีกครั้งหนึ่ง วิธีการเราก็คือใช้กะทิ จะใช้กะทิสมัยนี้ก็อยากแนะนำให้ท่านลองใช้กะทิกล่องสะดวกนะคะ แต่ความหวานของกะทิกล่องจะเทียบกับกะทิสดเนี่ยก็แตกต่าง แต่เรามีการปรุงแต่งได้โดยการในตำราเราจะมีใส่น้ำตาลปี๊บด้วย เพราะขึ้นชื่อว่าแกงเขียวหวานเราควรจะต้องมีรสหวานเล็กน้อย แล้วก็ใช้น้ำปลาเป็นเครื่องปรุงนะคะ หลักใหญ่ๆที่การในการทำนั้นน่ะ ถ้าเป็นแกงเราก็จะเริ่มต้นที่ก็มีใช้กะทิ แล้วไก่เนี่ยค่ะหลักแล้วที่จริงๆแล้วเนี่ยไก่จะมีน้ำเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ไก่เนี่ยเอาไปรวนก่อน รวนแล้วไม่เอาเอาแต่เนื้อไก่ล้วนๆน้ำที่ออกมาจากของไก่เราจะไม่ใช้ พอเริ่มต้นแค่โขลกน้ำพริกแกงเรียบร้อยเราก็ลงไปผัดในน้ำมัน ให้มีกลิ่นหอม แล้วก็มีความมันออกมาเป็นน้ำมัน ค่อยๆใส่กะทิลงไป ค่อยๆใส่กะทิเติมกะทิใส่กะทิลงไปแล้วเนี่ยผัดมันก็เหมือนกับโบราณจะเรียกว่าแตกมัน พอแตกมันเสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิจนหมด เติมเอาเอาเนื้อสัตว์ที่ไก่เนี่ยเรารวนเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรส เออแล้วก็เทคนิคอีกอันหนึ่งคืออยากจะแนะนำท่านอย่างมะเขือพวงอะค่ะเราก็จะใช้ถ้าเราใส่มะเขือพวงสดๆลงไปเลยทำให้มะเขือพวงนี้ดำได้ วิธีการคือเราเอามะเขือนี้ไปลวกซะก่อนนะคะ ลวกในน้ำที่ผสมกับน้ำส้มสายชูนิดนึงพอลวกเสร็จเนี่ยพอให้มันดูสุกทั่วกัน เรานำขึ้นมาแล้วก็ช็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ น้ำเย็นจัดๆแล้วก็ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ทำให้จะมะเขือพวงเราเขียวสวย เราก็ต้องการให้สีออกมาสีเขียวนะคะ เราสามารถจะใช้ใบพริกใช้ใบของโหระพาก็ได้ ในการที่ปรุงแต่งให้สีสวยอีกแบบหนึ่ง รสชาตินะคะจะมีเค็มนำแล้วก็หวานเล็กน้อยตาม ท่านสามารถที่จะรับประทานกับขนมจีนได้ข้าวได้นะคะ นี่วิธีการของแกงแกงเขียวหวานไก่ พอเนื้อเราจะต้องเอาเนื้อเนี่ยลักษณะของ texture ของเนื้อเนี่ยมันจะเหนียวกว่าไก่ เพราะฉะนั้นต้องใช้เนื้อเนี่ยไปต้มกับหางกะทิก่อนค่ะ ต้มกับหางกะทิไว้จนกระทั่งเนื้อเนี่ยนุ่ม จึงจะนำมาเนื้อเนี่ยมาแกงอีกทางหลังหนึ่ง ลักษณะของการทำน้ำพริกแกงก็ไม่แตกต่างกันนะคะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากอาหารคาวอย่างแกงแล้ว การบริโภคอาหารหวานของพี่น้องชาวมุสลิมก็ต้องมีหลักเกณฑ์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะ อาหารอีกอย่างหนึ่งที่ชาวมุสลิมสามารถบริโภคได้โดยไม่ขัดต่อบทบัญญัตินั่นก็คือไข่นั่นเองค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้อาจารย์มัณฑนาก็จะมาให้คำแนะนำในการทำของหวานที่มีไข่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นต้องติดตามชมกันค่ะ
दिल लगा आजा, तेरे बिना दिल तो है अधूरा, मैंने तुझको दिल दिया है, जाने जा आओ मेरे संग।
นั้นเราก็มามีการสอนการทำขนมไทย ขนมไทยเนี่ยนะคะเราอย่างเช่นขนมไทยเราสามารถทำได้หลายๆรูปแบบ อย่างเช่นคนอิสลามจะรับประทานไข่ได้น้ำตาลได้ จึงได้เน้นหนักในเรื่องของการทำฝอยทองทองหยิบทองหยอด เพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้ไข่ไก่และไข่เป็ดได้ในการทำไม่ยากเลยถ้าไข่เป็ดนี่ควรจะล้างไข่ก่อนสำหรับกรณีที่ไข่ไก่เราไม่จำเป็นนะคะเพราะเปลือกมันบางล้างยากแต่ที่สำคัญเนี่ยเทคนิคของการทำเอ่อเอ่อการทำฝอยทองหรือตัวไข่เนี่ยมันจะมีน้ำค้างไข่ การที่มีน้ำค้างไข่วิธีการนะคะเราจะต้องคือเราล้างไข่เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้แห้งแล้วเราจะต่อยส่วนบนของไข่ออกมาแล้วมันจะมีน้ำค้างไข่ติดอยู่เมื่อเราดึงออกมาแล้วมันจะเห็นมีไข่แดงไข่แดงแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าน้ำค้างไข่อยู่ก้นก้นของของลูกไข่พอดีนะคะเราก็จะเก็บน้ำค้างไข่ไว้แล้วไข่แดงเราก็จะมีลักษณะเราก็รีดเอาเฉพาะเอาแต่ไข่แดงอย่างเดียวถ้าไข่สดมันจะดีกว่ามันจะทำออกมาได้ได้ดีกว่านะลักษณะของการทำน้ำตาลก็สำคัญนะคะเราจะต้องการใช้ทำน้ำตาลเนี่ยจะมีความน้ำตาลของเข้มข้นกับน้ำตาลที่น้ำเชื่อมใส การทำน้ำเชื่อมใสเนี่ยก็คือน้ำตาลเนี่ยจะน้อยกว่าน้ำ เราใช้น้ำสามส่วนน้ำตาลสองส่วนเราทำแล้วต้องทำน้ำเชื่อมตัวนี้ทำให้เย็นไว้ก่อนพอทำให้เย็นไว้ก่อนเราพักไว้แล้วก็ค่อยมาทำน้ำเชื่อมที่จะต้องทำออกมาให้เข้มข้นการทำเมื่อทำโรยฝอยเราจะต้องมีเครื่องมือในการโรยถ้าไม่หาเครื่องมือไม่ได้ในการโรยไม่ต้องกังวลนะคะเราสามารถใช้ใบตองทำเป็นกลวยได้แล้วค่อยๆโรยค่ะ ค่อยๆโรยลงไปเมื่อทำออกมาแล้วส่วนกรณีฝอยทองทองหยิบน่าเหมือนกันน้ำเชื่อมที่เราทำต้องรู้ลักษณะว่าต้องน้ำเชื่อมที่ต้องนิ่งพอน้ำเชื่อมเนี่ยร้อนจัดแล้วเราก็ต้องหรี่ไฟลงให้น้ำเชื่อมที่นิ่งแล้วไข่เนี่ยเราก็จะต้องคือตีไข่เบาๆแล้วก็หยอดลงไปการหยอดน้ำเชื่อมท่านนิ่งแล้วเนี่ยจะทำให้เป็น ลักษณะเป็นกลมสวยนะคะเมื่อเราดูแล้วพอสุกพอสุกปุ๊บเราจะต้องกลับทางของตัวทองหยิบนะคะแล้วการหยิบจริงๆแล้วเนี่ยเวลาหยิบตัวสวยจะต้องใช้วิธีการหยิบให้ได้ห้าจีบ ถ้าสี่จีบมันง่าย แต่ห้าจีบต้องเวลาการทำท่านต้องต้องสังเกตให้ดีๆนะคะว่าเขาใช้นิ้วชี้นิ้วโป้งจับอย่างไร แล้วถึงหยิบอย่างไรให้ได้ห้าจีบ แล้วจะสมัยนี้นะคะ เราหยิบแล้วใส่ถ้วยพลาสติกเลยค่ะ สะดวกมากแล้วขายเลย การทำทองหยิบนั้นนะเพื่อเพื่อต้องจีบห้าจีบ วิธีการจะต้องดูว่าเมื่อไข่สุกแล้วเราจะกลับทาง ให้เอาเอ่อกลับทางเอาเอาที่เราหยอดไปแล้วปุ๊บเนี่ยครับลักษณะมันจะเป็นเป็นพองตัวขึ้นมานะคือเรียกว่าฟูพอฟูขึ้นมาแล้วถึงจับหงายเอาทางฟูขึ้นมาแล้วจับจีบ แล้วใส่ถ้วยก็เป็นอันว่าเสร็จ แต่ทำทุกครั้งจะสังเกตว่าการทำขนมไทยที่ในน้ำเชื่อมที่ร้อนจัดๆทำเสร็จปุ๊บเราต้องมาผึมาใส่ในน้ำเชื่อมที่เย็นก่อน หรือถ้าเป็นทองถ้าฝอยทอง เราก็ทำในน้ำเชื่อมที่ร้อนๆก่อนที่เอาขึ้นมาปุ๊บเราต้องเทน้ำลงไปนิดแล้วเอาขึ้นมาใช้ส้อมจับนะคะส้อมจับแล้วมาใส่ในน้ำเชื่อมเย็นพอเย็นแล้วก็ใช้ส้อมจับค่อยๆพับออกมาเป็นแพรเล็กๆส่วนทองหยิบก็เหมือนกัน พอทำที่ร้อนๆเห็นไหมคะเราจะสังเกตได้ว่าเราก็จะเอาขึ้นมาใส่น้ำเชื่อมเย็นก่อน แล้วก็ใส่แล้วก็พับเป็นเป็นคำคำแพรเล็กๆสวย กรณีของทองหยอดนั้นก็ใช้ไข่แดงเหมือนกัน แล้วเราสามารถที่จะใช้เอาแป้งใส่ลงไปผสม เราก็ใช้เทคนิคในการหยอดใช้ปลายช้อนหยอดลงไปเล็กๆ จะต้องมีหางเล็กๆ นี่คือการทำทองหยอด ส่วนไข่ขาวนะคะ ถ้าเหลือมากเราก็เลยเอามาทองทำสังขยาค่ะ ใช้ทั้งเผือกใช้ฟักทอง แต่ถ้าทำให้มันดีเนี่ยตัวฟักทองมันมีวิตามิน เอ มีเบต้าแคโรทีนเห็นไหมคะ เราปอกเปลือกเผือกทั้งฟักทองเสร็จเรียบร้อยเราเราใช้เครื่องขูดเหมือนขูดมะละกอแหละค่ะ เป็นเส้นเล็กๆบางๆนะคะ แล้วผสม แต่ถ้าสังขยาจะอร่อยเรามีไข่อยู่ส่วนมากจะจะมีน้ำค้างไข่ยังเหลืออยู่ มีไข่ขาวอยู่ผสมไข่แดงบ้างเล็กน้อย แล้วก็มีกะทิมีน้ำตาล จะให้หอมเวลานวดเอาล่ะจะใช้ใบเตยลงไปขยำนวดด้วยกันนะคะ จะเป็นสังขยา แล้วก็มาแต่งด้วยตัวเผือกและฟักทองเทลงถาด รับประทานเล่นๆหรือจะรับประทานเป็นพวกของหวานเป็นตัดเป็นคำๆหยอดเป็นคำๆหรือรับประทานกับข้าวเหนียวก็ได้ โครงการโครงการลักษณะอย่างนี้สามารถที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคือคนที่รับถือศาสนาอิสลาม หรือเป็นฮาลาลคนไทยทุกๆคนที่ท่านอยู่อยู่ขณะนี้ท่านสามารถทำได้
คุณผู้ชมคะ เห็นไหมล่ะคะว่าทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยเป็นอาหารที่พี่น้องชาวมุสลิมสามารถรับประทานได้อย่างสบายใจได้เลยนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นของชอบสำหรับชาวพุทธที่ชอบอาหารหวานได้อีกด้วย นั่นก็เป็นช่องทางในการประกอบอาชีพได้อีกทางหนึ่งค่ะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ อาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะมาแนะนำกรรมวิธีการทำในช่วงนี้ รับรองค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวพุทธหรือชาวมุสลิม ก็สามารถรับประทานได้กันอย่างสบายใจนะคะ เราไปติดตามชมกันในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของเมนูอาหารเช้ายอดฮิตติดตามชมกันค่ะ
ปาท่องโก๋นี่ฮะเป็นอาหารเช้านะคะที่ทุกคนรู้จักดีปาท่องโก๋เนี่ยมันก็มีสองแบบคือแบบโบราณก็คือแบบที่เอ่อเป็นคู่ติดกันนะฮะที่เขาเรียกว่าคู่ปาท่องโก๋แต่สมัยเนี้ยนิยมหันมานิยมปาท่องโก๋เกลียวซึ่งเดิมเนี่ยเป็นปาท่องโก๋แถวทางใต้ที่เราเรียกว่าปาท่องโก๋ภูเก็ตมันจะมีเนื้อนิ่มนะคะเนื้อข้างในนุ่มแล้วก็ผิวเนี่ยกรอบนะฮะวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเหมือนปาท่องโก๋คู่อย่างนั้นนะคะเพราะว่าปาท่องโก๋เกลียวเนี่ยใช้วิธีผสมไม่ต้องนวดใช้แค่ผสมอย่างเดียวส่วนประกอบเนี่ยก็เหมือนปาท่องโก๋ทั่วๆไปก็คือจะมีแป้งสาลีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะแล้วก็เราก็เตรียมมาหนึ่งกิโลนะคะแล้วก็มีเกลือมีน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายเนี่ย <clears throat> เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะเอ่อน้ำถ้าใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันก็จะเพิ่มสีให้กับปาท่องโก๋นะคะเอ่อแล้วก็มีเบกกิ้งโซดานะคะมีเอ่อแอมโมเนียนะคะมีแอมโมเนียเบกกิ้งโซดาแล้วก็มียีสต์มีผงฟูนะคะก็สูตรมันก็มีอยู่แค่นี้เราก็ชั่งตามน้ำหนักของมันนะวิธีทำก็คือร่อนแป้งหนึ่งครั้งแล้วพอเสร็จแล้วก็แบ่งออกหนึ่งขีดก็จะเหลืออยู่เก้าขีดนะคะเพราะฉะนั้นน้ำเราก็ควรจะลดส่วนสัดส่วนลงเอาออกไปสักนิดหนึ่งนะคะก็เหลือสาม สามถ้วยกว่าๆนะสามกับสามถ้วยเอ่อสามถ้วยกับเศษหนึ่งส่วนเศษสามส่วนสี่ถ้วยนะก็เทน้ำใส่ในกระมังแล้วเอาสัดส่วนต่างๆผงฟูแอมโมเนียน้ำเกลือน้ำตาลอะไรพวกนี้ที่เราชั่งไว้นะฮะเอาใส่ไปในในกระมังที่มีน้ำแล้วอันนี้เราเรียกว่าขั้นตอนการเตรียมน้ำเชื้อนะคะ เราก็ใช้พายพลาสติกอะฮะคนให้มันเข้ากันคนจนกระทั่งยีสต์น้ำตาลเกลือนะฮะแอมโมเนียเบกกิ้งผงฟูพวกนี้ละลายเข้าเข้ารวมกันเป็นเนื้อเดียวกันเราก็แหวกแป้งที่เราร่อนไว้แล้วเตรียมไว้เมื่อครู่นี้เก้าขีดนะฮะแหวกเป็นช่องกลางเทน้ำลงไปพอเทน้ำลงไปเสร็จปุ๊บเราก็คนคนไปข้างใดข้างหนึ่งนะฮะอย่าคนวนไปทางนู้นวนไปทางนี้เนี่ยมันจะทำให้ยีสต์เนี่ยสร้างเนื้อแป้งไม่ดีนะฮะเราก็คนไปจนกระทั่งแป้งกับน้ำผสมเป็นเนื้อเดียวกันเทคนิคก็คือไม่ควรจะใช้เวลานานนะฮะหลังจากหมักแล้วสี่ชั่วโมงเนี่ยหรือสองชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงก็ตามแต่นะฮะเนื้อแป้งเนี่ยจะได้เหมือนกันเพราะว่าปฏิกิริยามันขึ้นอยู่กับ จำนวนของยีสต์นะฮะกับเวลาที่เป็น ที่ที่ผันแปรกันนะฮะแล้วพอเสร็จแล้วเราก็ เตรียมน้ำมันการหมักเนี่ย ระหว่างที่หมักเนี่ยเราก็ไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะคะพอได้เวลาปุ๊บก่อนก่อนเวลาสักเล็กน้อยเราก็มาเตรียมน้ำมันตั้งกระทะนะใส่น้ำมันลงไปสักสามขวดหรือสี่ขวดนะคะเวลาทอดเราจะใช้ไฟกลางทอดนะคะเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ย ผิวของปาท่องโก๋เนี่ยจะเกรียมก่อนแต่ข้างในยังไม่สุกแต่ถ้าหากว่าใช้ไฟอ่อนเกินไปน้ำมันน้ำมันยังไม่ร้อนดีเนี่ยปาท่องโก๋ของเราจะอมน้ำมันนะทำให้อ้วนได้เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ไฟกลางทอดไปประมาณสักสองนาทีแต่ระหว่างทอดเนี่ยก็พลิกไปพลิกมานะคะวิธีการทอดเนี่ยก็คือเราต้องมีมีเอ่อไม้กระดาน เราใช้ไม้กระดานไม้อัดเนี่ยฮะไม้อัดมาตัดขนาดสักประมาณหกสิบคูณสี่สิบนะคะแล้วพอเสร็จแล้วก็ใช้นวลแป้งที่เราแบ่งไว้อะมาโรยบนไม้กระดานแล้วก็ใช้ที่ตัดแป้งนะที่ตัดแป้งเนี่ยคนไปคนมาอย่าใช้มือลูบเพราะมันจะทำให้น้ำให้ให้แป้งเนี่ย ไม่สม่ำเสมอมันเยอะมั่งน้อยมั่งพอเวลาติดกับตัวปาท่องโก๋เราเสร็จปุ๊บเนี่ยมันติดลงไปเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้แป้งให้ให้น้ำมันเราดำได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเกลี่ยเกลี่ยให้มันเสมอกันแล้วก็ใช้พายเนี่ยแหละตักแป้งที่เราหมักไว้นะคะเอามาใส่เอามาวางบนไม้กระดานโรยมันนวลแป้งอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้ไอ้ที่ตัดที่ตัดปาท่องโก๋เนี่ย กลิ้งไปกลิ้งมาให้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 ความนิ่มของแป้งเนี่ยหมดไปเพราะว่ามันมีนวลแป้งไปซับอยู่ แป้งปาท่องโก๋ของเราเนี่ยก็จะไม่นิ่มมากจะปั้นได้นะคะ ก็ทำให้เป็นโดยาวลักษณะดาวนะคะแล้วพอเสร็จแล้วก็เอาแป้งโรยอีกครั้งหนึ่งโรยที่บริเวณใกล้ๆตัวเราแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆขนาดก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ตามขนาดที่ต้องการพอตัดมาเสร็จปุ๊บเราก็หยิบแป้งมาหยิบจาก แป้งก้อนแรกไล่กันไปนะคะแล้วก็เอามา ยืดให้ยาวเป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็นหลอดเป็นท่อนๆน่ะท่อนยาวๆเนี่ยเป็นไม้ยาวๆอย่างเงี้ยนะคะก็ขนาดก็สักขนาดประมาณขนาดนี้แล้วพอเสร็จแล้วเราก็จับตรงกึ่งกลางขึ้นมานะคะชูขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็จับปลายด้านหนึ่งแล้วก็หมุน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 นั่นคือทำปาท่องโก๋เกลียวใช่ไหมฮะหมุนแล้วพอเสร็จแล้วก็มือที่ที่ที่เราจับนวลแป้งไว้เนี่ยเราก็จะบีบหัวบีบท้ายแล้วก็หย่อนลงกระทะที่น้ำมันกำลังดีก็ทอดเวลาทอดนี่ก็ใช้เวลาสองนาทีพลิกไปพลิกมาจนกระทั่งปาท่องโก๋เนี่ยมันเหลืองเหลืองนวลได้ที่แล้วนะฮะคือมันจะไม่เหลืองนวลมันจะเหลืองแบบทองทองนิดๆอ่ะเราก็เอาขึ้นแต่อย่าให้มันเหลืองมากนะคะเพราะว่าปาท่องโก๋มันยังมีน้ำมันอยู่ใช่ไหมฮะมันก็จะอมน้ำมันแล้วมันก็จะขึ้นไปขึ้นไปทำให้ผิวเราเกรียมมากขึ้นเพราะนั้นก็เหลืองพอดีพอดีก็เอาขึ้นแล้วพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะเหลืองเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง นะสำหรับวิธีเนี้ยปาท่องโก๋ของเราเนี่ยอืมเนื่องจากนวลแป้งเนี่ยเราไม่ใช้เยอะไม่เหมือนกับที่เขาทำปาท่องโก๋ขายทั่วๆไปมันจะต้องตบนวลแป้งตลอดเวลาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นน้ำมันเขาก็จะดำได้ง่ายแต่ของเราเนี่ยถ้าเราทอดปริมาณไม่มากเนี่ยฮะน้ำมันเนี่ยสามารถใช้ได้ สามถึงสี่ ครั้งคือมันจะไม่ดำมากแล้วเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้สีของปาท่องโก๋สวยเนี่ยนะคะน้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันก็ช่วยได้คือมันจะช่วยเพิ่มสีของปาท่องโก๋เราถึงแม้ว่าน้ำมันที่ใช้เนี่ยจะใหม่นะมันก็ช่วยให้ปาท่องโก๋สีสวยได้นะคะทีนี้ ปาท่องโก๋ที่ได้เนี่ยก็อย่างที่พูดว่าถ้าหากว่าใช้น้ำมันอ่อนเนี่ยนะคะมันก็จะอมน้ำมันถ้าใช้น้ำมันพอดีเนี่ยข้างนอกผิวมันจะกรอบข้างในจะนุ่มจะเป็นปาท่องโก๋ชนิดเนื้อมันจะไม่เหมือนปาท่องโก๋ที่คู่ๆที่ข้างในเขาจะกลวงนะคะเพราะว่า เขาเหมือนเร่งปฏิกิริยาใส่เชากาหรือใส่แอมโมเนียเยอะอ่ะมันก็จะเป็นโพรงๆข้างในแต่ของเราจะไม่เป็นของเราจะเป็นเนื้อนุ่มๆเหมือนกินโดนัทคล้ายๆอย่างนั้นน่ะเนื้อเนื้อจะคล้ายๆแบบประมาณโดนัทแต่นุ่มกว่าโดนัทนะฮะโดนัทโดนัทแป้งอ่ะอย่างนั้นน่ะแล้วเวลาทานเนี่ยก็จะทานกับน้ำนมถั่วเหลืองเป็นอาหารเช้าหรือว่าจะจิ้มกับ สังขยานะฮะเป็นอาหารว่างก็ได้นะฮะอันนี้ก็วิธีการทำก็ง่ายๆ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ได้ไปได้ไปแล้วก็อย่าลืมฝึกฝนฝีมือกันด้วยนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมจดสูตรไม่ทัน หรือว่ายังไม่เข้าใจขั้นตอนวิธีการทำสามารถติดต่อได้รับข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ พบกับรายการเกษตรศาสตร์นําไทยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกร้อยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกร้อยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวัน